ปาด ลิดลอดสายตานะจ๊ะพี่น้อง ดอกบางใหญ่จ้า โอ้สองจูมนะจ๊ะ ขอบคุณอีก พี่น้อง งัดดินขึ้นมาเลยนะจ๊ะ เบิ่งผลงานของเขานะจ๊ะพี่น้อง
พอแล้วผม
มื้อนี้ก็วันที่ 3นะจ๊ะ ทีนี้ได้หลายกว่าหมู่จ้ะ นี่ก็ของแอลนะจ๊ะ นี่ของยายเต้น เห็ดไข่เพิ่นอยู่ของลุงพุ่นนะจ๊ะ สวัสดีจ้า มาพ้อกับแอลนะจ๊ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาอยู่ป่าเห็ดไคคือเก่านะจ๊ะ แอลมาพ้อจูมนะจ๊ะพี่น้อง จูมแรกนะจ๊ะ มื้อนี้หายากนะจ๊ะพี่น้อง มาลุ้นกันนะจ๊ะว่าสิได้หลายบ่นะจ๊ะ บ่ได้หลายก็ได้พอแจ่วอยู่ก็เอานะจ๊ะพี่น้อง นี่จ้ะ จูมแรก ขางามๆเลยจ้ะ จะหากันต่อจ้า อีกจูมหนึ่งจ้ะ อยู่ข้างกันนี่จ้ะพี่น้อง หากระบุดินขึ้นมาใหม่เนาะจ้ะ จ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง ไว้ละจ้ะ งัดดินขึ้นมาเลยนะจ๊ะ ได้แต่เป็นจูมจ้ะมื้อนี้เนาะ เห็ดหายากจ้ะพี่น้อง จุ่มหนึ่งจ้ะ จ้ะพี่น้อง เก็บไปเรื่อยๆนะจ๊ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ ก็ยังไม่ได้ดอกบานเลยจ้ะพี่น้อง ตั้งแต่ย่างเข้ามาเนาะจ้ะ แต่เห็ดดอกจุ่มๆนะจ้า เห็ดลอดสายตาจ้า อยู่ในโกเพกขึ้นนะจ้ะ ดอกบานจ้ะ พี่น้อง จุ่มคือเก่าจ้ะ หากพ้อดอกบาน
สาวแอลเจอเห็ด
เจอแล้วจ้ะ โดนๆ พ้อ จุ่มหนึ่งนะจ๊ะ พอแล้วจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง ป๊าด ใหญ่จ้ะ ป๊าด เล็ดลอดสายตานะจ๊ะพี่น้อง ดอกบักใหญ่จ้า จะหากันต่อนะจ๊ะ อีกจุ่มหนึ่งนะจ๊ะ สวยงามจ้ะพี่น้อง สองจุ่มจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เคลียร์นะจ๊ะพี่น้อง อยู่ใต้ใบไม้จ้ะ นี่ตีลังกานั่นจ้ะ นี่ขายาวคักจ้ะ ดอกงามอยู่นะจ๊ะ อีกจุ่มหนึ่งนะจ๊ะ ขอบคุณ อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ จ้ะพี่น้อง โอ้ สองจุ่มนะจ๊ะ ขางามเลยนะจ๊ะ งามจ้า อวยออกแล้วจ้ะพี่น้อง ดอกนี้จ้ะ ดำดินขึ้นมาใหม่จ้ะ ดำปิ๊ๆ ไปจ้ะ อวยลงจ้า ได้หลายกว่าหมู่จ้ะ นี่ก็ของแอลนะจ๊ะ นี่ของยายเต้น เห็ดไข่เพิ่นอยู่ของลุงพู้นนะจ๊ะ เห็ดถ่านเพิ่นอยู่ของเพิ่น คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะจ้า กะผลงานของเฮามื้อนี้นะจ๊ะพี่น้อง ก็มาประมาณฮอดพี้ประมาณ 6 โมงเช้านะจ๊ะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวรอให้แดดออกก่อนนะจ๊ะ ค่อยสิมาใหม่บัดนี้ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า